ก็สิดี
กาแฟดำมีนะคะ ดำได้ใจจริงๆค่ะ
แม่ฮักต้องเอาเครื่องอันนั้นมาให้พ่ออีกแล้วค่ะ เมียน เครื่องชงอ่ะ เมียนจ้ะ เราเริ่มสี กาแฟแบบ
กาแฟก็เหมือนขึ้นดีด
พี่ว่าอยู่เอ้า คือตื่นมากินกาแฟแล้ว
ถ่ายรูปโทรศัพท์พี่หมอนอิงเลยนะคะเข้าทีละคนเลยค่ะ
แล้วหลับพอโจ
พ่อโจคนกินข่าวอยู่ครับพ่อเฮียแหลมอยู่รถครัวอยู่จากข้างนอกเลย
โจเราไปเห็นคอนเทนต์จ้า
ทีละคนสวยๆเลยนะคะ ถ้ายิ้มไม่ออกก็บอกว่าพี่ค่ะจะยิ้มสวยเอง
เห็นกันในโทรทัศน์
ไม่ธรรมดาเลยนะพี่
ไม่คุยกับพ่อนนท์นะ มีคดี
น่ารักสวยขาวอองตองจ้า
พ่อนนท์หนีบ่พานบ่พานเอกตบหลุน
พี่เอ็นมากายสากเลยเนี่ย เอ็นมากายสากเลย ยิ้มรับคุยบ้างนั่นแล้ว
ลองเบิ่งตัวบ้านนอนนอกวันนี้พวกว่าน้ำกันอีกได้เหมือนนี้
เอาเราไม่ได้สมานฉันท์กันเหรอ เราขึ้นอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้เหรอ
อยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่เป็นไร พี่เพียวเหรอไม่เกิน2 วัน
รักพี่โชค ยังก่อน
โชคใส่
ซื้ออย่างก่อน
เขาซื้อรถ
ว่าห้ามยิงแม่
เขาซื้อรถไหม
อ๋อเออ
เขาไม่ได้ซื้อโชคไหม อันนั้นก็คือผู้ชายเนี่ยคอลเลกชันอันนี้คือผัวไหม มันคนต่างกันนะ
ขาดยางแรงที่อายว่าหา
ผู้ชายในคอลเลคชันกับสามีมันคนละแบบ
ผู้ชายในคอลเลกชันกับสามีคนละแบบ มีใครถ่ายรูปอีกไหมคะ
เธอไผ่ทอดเธอไผ่ดิ ยอดดี
มีหมอนหมอนอีกคนนึง
ไปซื้อไผ่รองกันรองมาซื้อไผ่ก่อน
ก็เลยต้องแก้แค้น
พ่อโจอยู่ด้านนอกเลยนะคะกับรถครัวข้างหลังข้างนอกเลยค่ะไปหาได้นะคะ
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย คลิปช่องไหนได้พูดอ่ะถ่ายขึ้นสีมีถ่ายบ่กับพี่น้องบ่ได้เบิ่งขอไปเบิ่งหลายช่องอยู่ช่องเดียวช่องรักช่องรัก ครับ ช่องการ
แม่เป่าเฮือนกายยังเฮือนเสีย
น้องมาหอดแรงถึงหนูเป็นทหารกันนะแรงแรงนะ พูดหน่อยเนาะ
เอิดหมูเอิดพวกแหน่กระนำกันอยู่สองคนผัก
แม่ฮักนี่ก็บอกเอิญเอิญพวกแกกิน บอกเอิญไปเลย
เอิด
โอ้ยบ่อยากไปคิดฮอดแม่หน่อยเนาะเมื่อใดก็แม่หน่อยยี่มาบ่อีก
วันที่1ค่ะ
วันที่หนึ่ง
วันที่1เดินทางไงคะ เจอกันวันที่2ค่ะ จะมาน่าจะ31นั่นแหละไม่ได้ดิก็ต้องมา30สิ
จ้าพ่อน้อง
ไม่พ่อโจ
พ่อแม่จ้า
ต้อง30ดิเพราะต้องวิ่งตอน30
น้ำพ่อแหลมจ้า
พ่อเอกจ้าบัดดีจ้า
เห็นแต่ในโทรศัพท์
มันโทรศัพท์นี่ก็ไปไซไปแต่อันเดียว
ไม่กระทับหรอ จับได้รูปได้ห้ามหยิกนะคะ
มันตรงพึ่งติเมื่อเนี่ยมันตรงพึ่ง
เจอกระถางไม่หักเอามาให้ด้วยนะจ้าเพราะว่ามีแต่ซุปตัวใหม่เหมือนนี้ครับซุปใหม่กันอย่างเราซุปมักเสียมนะคะ
จนว่าแมงเมาคือแมงเมาตอนนี้คือ ทรัพยากรเราหลายเหลือเกินประชากรหลายเหลือเกินเขาเทียนจังใดดีเขา มือนี่มือว่านี่ไปเซเว่นแมงเมาเซเว่นแต่ยีโต๊ะแต่ยีโต๊ะพนักงานเซเว่นพ่อมันเยอะมากเยอะแบบ เยอะแบบ เยอะมาก
ไปให้แกล้งไปเลยพี่
ไม่ขอมากหรอกขออีก เพื่อละคลิปก็พอ
มีเรื่องกินแมงเมาแมงเมาก็เลยของ ไอ้บัลเล่
เอาไปเลย
ครับผมสวัสดีครับ
ง้อปลา
ว่าจังใด
ง้อน้อย
อยู่ไหนอยู่ไหนนี่
ใช่
ก็ต้อง
น้องว่างน้ำ
เรา
ต้องจะไปตีลงเวที
วันนั้นเราไม่ได้ทำเรื่องเลยไง
เราแจ้งประกันเราตั้งแต่แรกหรือยัง
โอ้ย
ไม่หมายความว่าของเราแจ้งประกันเราหรือยังคะ ยังไม่ได้แจ้งตอนนี้ แป๊บนึงนะจ๊ะน้องใส่รหัสแป๊บนึงจ้ะ
อันนี้พี่ฮักลูกกันน้องอุ้งอิงอ่ะอยากมาหายหลายหลายหล่ะโอ้น้องสาว อีหลานี่แม่เอาไข่มดแดง อันขวาอันกล้วยไข่มดแดงกับอันขวาแม่ปิงอันนี้ไข่ผู้ใดอีก ไข่เสียนุ่น
เสียนน
น้องคุณครับ
ไข่มดแดง
บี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 
ป้าดา
อันนี้อะไร จ้า อันนี้ไข่ไข่อีก พอยุดพอนัง
อ๋อพออยู่ข้างนอก
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปหาพอยุด ฟังมันพ่อโจนหนึ่งคนละหล่ะหลังพ่อโจ
ถ่ายรูปเลยนะคะ ทางบ้านถ่ายรูปได้เลยค่ะ
อันนี้ไข่ไข่แม่ปิง
พอหยุดอยู่ข้างนอกแม่พอหยุดอยู่ข้างนอก แล้วจังไปหาเพื่อนก็ได้
โอ้พี่ชายอ่ะ ยังวัน ใส่อุบัติเหตุ แม่ครัวเราละจ้ากินได้เลย โอ้อันนี้จริงเที่ยงไหนได้ล่ะ
แม่คะเอาปากกาที่ไหนปากกาเม
กันในกระเป๋า
เน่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 เอา อันนี้กระดาษสี
เออให้แม่ครัว เออ ระหว่างเช้าอ่ะ เออนั่นเราไปตั้ง
กินน้ำ
ก็นั่นดิ
ไปตีกินบอปล่อยไข่มดแดง เอาโคมมาใส่ไปตีโคม
อันนี้ไอ้
เฮ็ดกินได้บอก
กินบ่กินแล้วแล้ว
จ้า
กินแล้วก็
อย่าว่าอย่างเด้อกล้องหลายโตอยู่เด้อสี่โตพุ่น
อยากเลี้ยงไหนแม่นะ พี่ฮักเมืองคน
พี่ฮักเมืองพลไอ้ฮักเมืองพล
ไอ้หักเมืองโคน
ไอ้ไอ้
ไอ้
พี่ฮักก็ได้ตัวพี่
หักเมืองโคน
พี่ฮักก็ได้ไอ้ฮักก็ได้
คนจะมีคน
ไอ้อันนั้นพ่อ อันนั้นพ่อ
อันนี้แม่เอาเลี้ยงไหนแม่น้ำตก แม่ฮักเมืองคน
ไอ้
ไอ้เพราะว่าแม่คนจะมี
ไปกับพี่ดาน เจ้า เขาบู
เริ่มกวนชาวบ้านแล้วแม่ เริ่มกวนคนแล้ว
พี่แองจี้ผู้เบาไห่เงิน
รับโย รับโยรับโย
ไปซื้อน้ำอยู่ไปซื้อ
พี่ผู้เบาไห่เงิน ผู้เบาไห่เงิน ไอ้ไอ้รอ ผ่านเท้าหนึ่งวันเอ๊ะตกยายลุก
ครับครับ
เป็นอะไร
ครับ ลองดูลองดู